โอ้ยทางเท้าก็พังสายไฟก็พันดูนั่นดิรถติดอีกแหละโอ้โหรถเมล์ควันดำ โอ้ยฝุ่น พี เอ็ม ก็ทำพิษอีก นี่ไงครับเรื่องเดิมๆที่คนกทมเขาบ่นกัน มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา ดูครับโอ้โห น้องระวังตกไอ้น้องโอ้ยเสียวเหลือเกินดูครับเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวซ่อม แต่เราไม่หวั่นครับผู้ว่าบอกให้เราแจ้งผ่านไลน์แทฟฟี่ฟองดู โอ้โห add ไลน์ปั๊บแชร์โลปึ๊บกดส่งรูปปัญหาไปเลย นี่ครับรอดำเนินการตื่นมาวันรุ่งขึ้นเป็นยังไงส่งงานสำเร็จโอ้โหสวยงาม ไอ้หลายๆปัญหาเนี่ยที่อยู่ในการดูแลของกทมเนี่ยเขาก็ดูแลแบบเต็มที่แล้วก็รวดเร็วนะครับเห็นไหมครับ นี่ส่งงานกันเรียบร้อยสวยงามแต่บางเรื่องที่ส่งไปเนี่ย อืม มันก็ไม่ได้แก้ไขทักทีใช่ไหมครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันต้องส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นไงล่ะครับ คือกทมเขารับทราบแล้วล่ะครับ แต่ขอบเขตหน้าที่การรับผิดชอบเนี่ยมันก็ต้องติดต่อประสานงานหลายหน่วยงานนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับพื้นที่หนึ่งเนี่ยต้องแบ่งย่อยกันดูแลเต็มไปหมดอ่ะคุณอาจจะไม่เห็นภาพผมยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าอย่างนี้ครับตุกตุก สามหน่วยงาน โอ้โหอันนี้รถเมล์ครับหกหน่วยงาน อันเนี้ยแค่ทางเท้านะครับทำไมมันซับซ้อนกันขนาดนี้อยากรู้ก็กดหยุดอ่านเอาเองแล้วกันนะครับขี้เกียจละ ส่วนอันนี้เนี่ยก็ซัดกันไปสิบกว่าหน่วยงานครับบางพื้นที่เนี่ยเป็นร้อยครับไม่ถึงครับผมหลอกไอ้ความยิบย่อยแบบเนี้ยมันไปเกี่ยวข้องกับพรบกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดอ้าวแล้วไอ้พรบเนี้ยมันคืออะไร question mark นี่ มันก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครที่กำหนดกรอบการบริหารงานของกรุงเทพเอาไว้พูดง่ายๆก็คือถ้าจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องได้รับคำสั่งและทำภายใต้ขอบเขตที่พรบสองแปดเนี่ยเขากำหนดไว้ซึ่งกรอบกำหนดอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วครับอ่าผมทำภาพเป็นขาวดำให้ครับทุกคนนี่คิดดูเก่าขนาดไหนทีนี้มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราเนี่ยทำงานประสานกันได้อย่างมีระบบซึ่งเราก็อยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นครับ ลดขั้นตอนความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นทำงานแบบไหลลื่น synchronize กันเราสามารถ tracking การส่งต่องานโดยไม่ต้องยืดเรื่องใหม่เวลามีปัญหานั่นนี่อะไรเงี้ยครับมีการจัดเก็บภาษีใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าให้ได้มากที่สุดหรือว่าจะเป็นการจัดสรรหน้าที่งานภายในใหม่ให้ดูแลกันอย่างทั่วถึงไอ้เจ้าพรบเนี่ยครับจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงานของกทมทั้งในแง่อำนาจหน้าที่งบประมาณแล้วก็บุคลากรทั้งภายในภายนอก ทีนี้เราจึงอยากให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นสำหรับพรบใหม่ สำหรับใครที่รู้สึกว่าคลิปมันสั้นไปนะครับก็เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ อ้าวจบแล้วแค่นี้เหรอ
พี่ว่ากทมจะชอบปะ
น่าจะชอบมั้ง
ก็ชอบมั้ง
นี่ไงจังหวะนี้นะครับด้วยความขายงานผมขออนุญาตเป็นทางการขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ เราจึงอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพื่อแก้พรบกรุงเทพฉบับใหม่นี่จะเป็นก้าวสำคัญในรอบ สี่สิบ ปีที่เราจะนำเสียงของทุกคนมาร่วมเปลี่ยนเมืองไปกับเรามาช่วยกันปลดล็อกข้อจำกัดเพื่อเปลี่ยนกรุงเทพของเราให้ดีขึ้น เป็นไงครับ <laughs> มาร่วมเปลี่ยนเมืองกันได้ที่อ่ะเอาลิงก์ไป